สวัสดีครับน้องๆ ขอต้อนรับน้องๆ สู่สื่อเสริมทักษะการเรียนรู้ปฐมวัย ชุดฝึกหัดอ่านสนุก การอ่านคำข้อความและประโยค กับพี่เอมสอนภาษา พี่เอมจะพาน้องๆ มาเรียนรู้การอ่านคำข้อความและประโยคกันนะครับ มาติดตามกันเลย
เรื่องน้องอาบน้ำ เมื่อตื่น เมื่อน้องตื่นนอน เมื่อน้องตื่นนอนต้องลุก เมื่อน้องตื่นนอนต้องลุกไป เมื่อน้องตื่นนอนต้องลุกไปอาบน้ำ
เมื่อถึง เมื่อถึงบ้าน เมื่อถึงบ้านแม่ให้น้องล้างมือ เมื่อถึงบ้าน แม่ให้น้องล้างมือและเท้า เมื่อถึงบ้าน แม่ให้น้องล้างมือและเท้าให้สะอาดก่อนกินข้าว น้องๆ มีความตั้งใจเก่งมากเลยครับ ขอให้น้องๆ ฝึกอ่านทุกวันจะทำให้น้องๆ อ่านได้คล่องยิ่งขึ้นครับ และพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ